เอา เดี๋ยวมาเก็บเลย ดูน้องนภาเอาขี้ไก่มาทิ้ง
ทำอะไรลงไปเนี่ย
มาเก็บเลย สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เมื่อกี้นี้น้องนภาถ่ายไอ้ไพขับรถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูน้องนภาฝึกขับรถตักบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม ไปดูกันเลยครับ ครับ ครับ เมื่อกี้ไอ้ไผ่ขับ ตอนนี้น้องนภามาฝึกขับบ้างนะครับ ดูนะครับ อันตรายอยู่ครับ
โอ๊ยไม่เอาไอ้เหี้ย
ค่อยๆดันไปครับ ค่อยๆดันครับ อ่า ค่อยๆดันครับ อย่างนั้นแหละครับ หันซ้ายหันขวาดูครับ
เอ้ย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 
ปล่อยคันเร่งครับ ปล่อยครับ อ่า ได้อยู่ใช่ไหมครับ ดันไปข้างหลังครับ ดันไปข้างหลังจะยก ดันไปข้างหลังครับ ซ้ายขวาครับ เอา เดี๋ยวมาเก็บเลย ดูน้องนภาเอาขี้ไก่มาทิ้ง
ฉันทำอะไรลงไป
มาเก็บเลย ไปโอเคไหมครับ
เก็บเลยไหม
ฮะ
เก็บเลยไหมคะ
ครับเอาน้องนภาไปเก็บเลยนะครับ หันหลังเข้าแล้วกันครับคุณแม่ครับคุณแม่ครับหันหลังเข้านะครับ เอาละครับตอนนี้น้องนภาก็เสร็จแล้วนะครับฝึกในวันนี้เบื้องต้นนะครับ ให้ถอยเก็บรถเลยครับ ดูนะครับจะเก็บได้ไหมครับ นะครับ ยึกยักยักครับ ยึกยักยักระวังพื้นครับ ระวังตู้ด้วยนะครับ ถังออกซิเจนอยู่ข้างหลังถังแก๊สอยู่ข้างหลังระวังมันระเบิดนะครับ <laughs> เอาละครับไม่แน่ใจนะครับเอาละครับ
เดี๋ยว
โอ้ก็ตามใจคนขับครับพอแล้วก็พอครับ
ปิดเลยไหม
ครับปิดเลยครับ
โอ้ย ฉันทำอะไรลงไป
เอาละครับ <laughs> น้องนภาเดี๋ยวมาเก็บขี้ไก่ด้วยนะครับ อันนี้วันนั้นวันนั้นฝึกขับรถอะไรนะ รถโฟล์คลิฟต์นะครับวันนี้มาฝึกขับรถตักนะครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ยสนุกดีค่ะแต่ไม่น่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปครับมาคุยกันก่อนครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากเลยค่ะเพราะไม่เคยขับครั้งแรกในชีวิตเนาะ
อ๋อ ครับผม
ก็มาทำงานที่นี่นะคะนภากับพี่ไพก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆหลายอย่างเลยนะคะที่เราไม่เคยเรียนรู้หรือว่าเคยสัมผัสมาก่อนเนาะเช่นกลิ่นขี้ไก่นะคะก็ต้องมาดมทุกวันจนตอนนี้หอมมากเลยค่ะชินแล้วค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะไปเอาที่
ตัก
ตัก
ขยะมาเก็บขี้ไก่กับ
ขยะมากวดขี้ไก่ก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ